สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดได้เหรอคู่รักขับรถหรูจิกน้ำร้านบุฟเฟ่ต์ยี่สิบขวดเจอทวงยังเถียงฉอดยกดื่มเย้ยเมื่อวันที่ห้าธันวาคมเว็บไซต์ เอส เค ศูนย์ หนึ่ง รายงานว่าคลิปของคู่รักขับรถหรูที่มากินบุฟเฟ่ด้วยกันในเซี่ยงไฮ้กำลังตกเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์สนั่นในจีนหลังพบว่าพวกเขาแอบหยิบขวดน้ำที่ยังไม่ได้เปิดกลับไปด้วยถึงยี่สิบขวดจนทำให้พนักงานถึงกับต้องไล่ตามจนถึงลานจอดรถแต่แทนที่พวกเขาจะอับอายที่ถูกจับได้ท่าทีของคนทั้งคู่กลับทำให้ชาวเน็ตถึงกับเดือดรายงานเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาคู่รักดังกล่าวมาทานอาหารที่ร้านบุฟเฟ่และแอบหยิบน้ำดื่มมาซ่อนในกระเป๋าถือของฝ่ายหญิงถึงยี่สิบขวดเพื่อจะนำกลับออกไปด้วยแต่ในขณะที่ทั้งคู่เตรียมจะขับรถออกไปพนักงานก็วิ่งตามมาจนถึงรถเพื่อทวงน้ำคืนซึ่งเห็นได้ชัดว่าคู่รักดังกล่าวไม่ยินยอมในตอนนั้นพวกเขาหยิบน้ำออกมาจากกระเป๋าขวดหนึ่งและเถียงกับพนักงานว่าขวดน้ำถูกเปิดแล้วทางร้านคงไม่ต้องการขวดที่เปิดดื่มแล้วแต่พนักงานก็ยังไม่ยอมถอยและขอตรวจดูกระเป๋าของฝ่ายหญิงซึ่งเธอได้ปฏิเสธในทันทีพนักงานพยายามอธิบายว่าถ้าเธอไม่นำน้ำออกมาพวกเขาคงไม่ขอตรวจดูกระเป๋าแต่คู่รักก็ยังคงท้าทายกลับไปว่าถ้าฉันเปิดดื่มหมดทุกขวดแล้วนายก็คงไม่ต้องการอีกแล้วใช่ไหมในจุดหนึ่งเธอยังบอกด้วยว่าไม่สะดวกให้ตรวจดูกระเป๋าแต่ให้เขาบอกว่ามีน้ำอยู่กี่ขวดเธอถึงจะคืนให้ในตอนนี้พนักงานย้ำอีกครั้งว่าอาหารในร้านบุฟเฟ่ไม่สามารถนำกลับออกไปได้แถมสิ่งที่คู่รักหยิบไปก็คือขวดน้ำที่ยังไม่ได้เปิดซึ่งทางร้านสามารถเปิดกล้องวงจรปิดเช็คได้สุดท้ายคู่รักจึงยอมหยิบขวดน้ำออกมาทีละขวดแต่ยังไม่วายเปิดขวดน้ำและยกดื่มต่อหน้าก่อนจะยื่นให้พนักงานร้านลักษณะเหมือนจะท้าทายทั้งนี้รายงานเผยว่าท้ายที่สุดแล้วพนักงานก็ได้รับขวดน้ำคืนมาแค่หกขวดเท่านั้นขณะที่คลิปบันทึกพฤติกรรมของทั้งคู่ถูกนำมาแชร์ต่อบนโลกออนไลน์จนเรียกทัวร์ลงสนั่นโดยมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาวิจารณ์พฤติกรรมของคู่รักเช่นน่าละอายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนจนที่ขับรถหรูคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพวกเขาไม่ได้ขาดเงินแต่ไร้ศีลธรรมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเรียกตำรวจมาเลยและเป็นเจ้าของรถหรูแต่มีนิสัยต่ำมากหลายๆคนยังคงตำหนิการกระทำของทั้งคู่ว่าเจตนาโกงอย่างชัดเจนคนแบบนี้จะไปสอนลูกหลานได้ยังไงในอนาคตขณะที่บางคนแนะนำให้พนักงานว่าหากครั้งหน้าเจอแบบนี้ควรจะยืนเฝ้าจนกว่าลูกค้าแบบนี้จะดื่มน้ำทั้งหมดที่หยิบไปตรงลานจอดรถนั้นเลยไม่น่าปล่อยไปแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ